ลิงกินกระท้อนอุ้ย โอ้ยฮันโซหมดเกินลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนเอา ตายซะแล้วฮึบ ผมมา เอาไปไหนแล้ววะเอา ไปไหนกันหมดเอา เจนครับเจนครับเจนครับ ลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆฮึบลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยได้1คิวครับแล้วก็วิ่ง วิ่งสวยครับ โอ้โห ฮึบลิงกินกระท้อนเฮ้ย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 ช่วยด้วย เดี๋ยวผมจะมารอบกระทืบ โดนแอชเมื่อกี้ทำผมไว้แสบมากเมื่อกี้ทำไว้แสบมากว้าย ว้ายหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮีน ผมครับ เฮ้ยจูโน่ฝั่งเขามีจูโนจูโน่ อ้าว ตั้งโลกไว้ก่อนโอเคแล้วก็ดูด โอ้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 ชิต โอ้ ทำไมซับไม่หิววะ เอาตายนั่นตายนั่นเอา ตายซะแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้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 เกินมันรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้วะเกิน เอา โดนจูโน่ จูโน่หลายรอบแล้วนะจูโน่โอ้ไอ้นี่ก็อีกคน จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมเอาไอ้นี่ห้าวไอ้นี่ก็ห้าวไอ้นี่ก็ห้าวเหมือนกัน อ้าวโดนจูโน่แตกเรียบร้อยไปแล้ว เป็นไงเป็นไงคุณจะมาเล่นกับลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงเหรอ ปึ๊บมา เอาโดนไหมเอาโดนนะเอาโดนนะเอาโดนนะโดนนะโดนนะ I love team match ดอทีมแมทดอทีมแมททำอะไรได้อะเอาเมื่อกี้ยังใช้สไนเมื่อกี้ยังใช้สไนกันอยู่เลยเอ้าตาย ซิกมาว้ายเกือบตายว้ายไปดีกว่า ขอยีหน่อยครับทีม ฮิล ฮิล ปึ๊บโอ้ฮิวฮิว เกือบตายเกือบตาย I need healing I need healing อู้ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเนี่ย อุ้ยบรูซคุณบรูซผมก็จัด จูโน่โดนแน่โดนแน่โอ้โห โอ้โหเขาแบบว่าเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเขาช่วยเหลือเพื่อแพ้กัน หุยไปดีกว่า ไปดีกว่าฮีน ฮีน ฮีลโอเค โอเคขอบคุณมากครับ เอามาดิ มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ยอุ้ยแสงแห่งพระเจ้ามาอีกแล้วเอา โดนแต่บ้านเล็กโดน โดนแน่ไมร่า เอ้าเขาก็มีแสงแห่งพระเจ้าเหมือนกันวะทุกคน เขาก็มีแสงแห่งพระเจ้าเหมือนกันวะ แต่เขาสู้แสงแห่งพระเจ้าของเราไม่ได้เพราะว่า ปุ๊บอุ๊ คุณรู้อะไรไหม คนที่ฆ่าผมคนที่แล้วอ่ะ ชะตากรรมของมันอ่ะก็ไม่ได้ดีหรอกนะ คุณโดน โดนแน่อ้าวโดน โดนบอกแล้วใช่ไหมว่าจะโดนหืมอยู่ไหนหืมโดนโดนไปไหนหืมไปไหนโดนโดน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามอยล่านี่เอาจูโน่จูโน่ยังไง จูโน่ไงสวย สวยครับอ้าวอ้าว คุณพี่ยังไง คุณพี่ยังไงครับ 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 นี่ไง นี่ไงเอ้าไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครฮิวให้เลยเหรอเมื่อกี้โอ้โห ไม่เวเลย นี่ไง โอ้โห มันเยอะแยะกันจังวะเนี่ย โอ้โหเยอะแยะกันเกิน โอเค แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้ โอ้โหเว้ยอุ้ยสวยมากคันโซ มังกรโคโมโด วายไปก่อนโอเคขอบคุณมากครับ สวยมากครับทีม ทีมดีคุณภาพดีโดนจูโน่เล่นอย่างนี้เหรอ ลึกเกินนะลึกเกินไปนะเล่นอย่างเงี้ยอ้าวโดนแอชลี โดนนะ ปึ๊บอุ้ยโอ้โหคมเกินจนเมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าโป ปะวะ โอ้โหมอยล่าอ้าวมอยล่าโดนชะตากรรมของมอยล่าจะกลายเป็นเหมือนแอชนะครับเอาโดนโดนโอ้เก็บหมด แต่บ้านเล็กตายให้หมดแล้วโอ้โห เกินไปเบ้อ ลิงกินกระท้อนคนนี้มันเกินไปเปล่าทุกคนว่าไง ฮะ กูคุยคนเดียวอีกแล้วทุกคนครับ ผมจะใช้วิชานินจาในการ หลอกล่อครับก็ โดนโดนจูโน่โดนโดนเอาไมล่าจูโน่ไปแล้วไม่มีใครฮิวไม่มีใครฮิวให้นะ เอาย้อนกลับมาผมก็ย้อนสอนไงคุณย้อนกลับผมก็ย้อนสอนได้ธรรมดา เอ้าลิงกินกระท้อนหนอเหมือนกันหนอเราอะเอาคุณจะมาเปิด ulti สู้กับผมว่างั้นคุณจะมาวัด กับผมก็ได้ อีกอะ ก็ได้อีกอะคุณ จะมาวัดกับผมคุณก็ได้อีกอะเออเนี่ยมาดิ มาดิ มาดิอุ้ยอยู่ไหนหมดโอ้โหกูงงหมดแล้วอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนไทยในสมัยนี้อะไรวะโอ้โหให้เต็มไปหมดไอชิบหายฮิวก่อนฮิวก่อนขอฮิวก่อนครับผมขอฮิวขอฮิวโอเคผมมากครับเมอร์ซี่ อุ้ยแอชฮึบแบรมอ้าวเมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลยไปไหนกันเลยเจ๊ เอ้ยไม่มีใครดันรถเลยเว้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อโดนล้วงหลังอยู่โอเค โอเคโดนโอเคมอยล่าโดนแน่เอ้ามันก็ยังมี skill หลบหนี มันก็ยังมี skill หลบหนีอ้าวโดน Widowmaker Widowmaker อ้าวแอชลีแอชลีหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้ แอชลีหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้ แอชลีหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้โอ้โห มันตึงเกินไปเว้ยทุกคนว่าไง อย่าบอกนะไอหุ่นนี่เก็บทีมผมหมดเลยอะไอชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคเราชุบเราชุบผมนึกว่าทีมเขาชุบแม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเอ้าลิงกินกระท้อนก็ตายดิเอ้า โดนลิงกินกระท้อนอ่ะหืม แอชยังไงแอชโอ้โหมันจะรอดยังไง มันจะรอดไปได้ยังไงฮะขนาดไมล่าก็ยังโดน โอ้ตายหมด ตายหมดเอาจูโน่เอาจูโน่เอานักบินอวกาศเป็นนักบินในอวกาศ <coughs> เจ็บคอว่าเกมเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยและตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ในด่านใหม่ที่แปลว่าเข้านานแล้วนะครับ Throne of Anubis ใช่ไหมใช่เลยนะครับ อันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลยนะด่านเนี้ยหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตมาพร้อม patch นี้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่านานแล้ว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้คือ Flashpoint แน่นอนทรงนี้ โอ้โหชัดเจน แจมแจมแจมไว้เอ้าโดนนะ เอาไลฮาร์ดเอาไลฮาร์ดแพ้ผมนะอย่างเงี้ยไลฮาร์ดแพ้ทางนะฉันแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดึงอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นจนเริ่มจะช้าดาดาเอาโดนเอาโดนจูโน่ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบร่วง เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเขาร่วงเขาร่วงเมื่อกี้ แต่เราไม่ร่วงครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาต capture ก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจาก เรายังไม่ได้ยึดฐานอะไรเลยโอเคเราก็ตั้งโล่ไปก่อนนะครับ โอเค capture ก่อน capture ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาโดนซอมบ้า <laughs> ซอมบ้าเล่นอะไร อุ้ยโอ้โห อ้าวโดน Widowmaker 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 ดึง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 เอาโดน เอายังไงไอตัวนี้ผมลืมชื่อตลอดเลยมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะอะไรโอโอสักอย่างอะไรโลโลอะไรสักอย่างนั่นแหละช่างแม่งมัน แม่งเลย ลืมชื่อตัวละครได้ไงวะเนี่ยเล่นมาตั้งนาน อ้าวซัมบราซัมบราตาราตาเรียนี่ไง ตอนเล่นไลเวอร์ทำไว้แสบนะฮะ ผมแค้นนะ ผมก็แค้นกับผมไหม ข้างหน้ามีไลฮาร์ดแล้วก็ ตัวอะไรอะ นั่นแหละ วีโดเมเกอร์อ๋อแจมแจมแจมเว้ยโดนอีกแล้วจูโน่จูโน่ครับจูโน่ไปไหน เกมที่แล้วเพิ่งเล่นไปเองเอ้ยคลิปไม่ใช่เกมที่แล้ว คลิปที่แล้วเพิ่งเล่นไปนะครับจูโน่เนี่ย ฮึบ แบม โอเคอุ้ย ทำ <laughs> ไมตายง่ายจังวะเฮ้ยฟาร่ายังไงโดนตรจีจีจีหอยโอเด้เพื่อนเอ่ยชื่อดังเคย เอาเอาเอาโดนไหมเนี่ยเอาเอาตายเอาจูโน่เอา เอาเอาเอาโดนอีกนะโดนอีกนะเอาโดนนะอย่างเงี้ยแถวบ้านเล็กโดนเอ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงกำลังมาเลยเฮ้ยสวยครับริปเปอร์อยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้โหมันวุ่นวายจังวะริปเปอร์ริปเปอร์มันจะเอาใช่ป่ะริปเปอร์มันจะเอาใช่ป่ะ ริปเปอร์ริปเปอร์โดนไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคจูโน่โดนอีกแล้ว โดนนะซาเรีย ซาเรียโอ้โหผมแพ้ซาเรียว่ะ ตัวผมแม่งแพ้ซาเรียว่ะ แบมโดนโอ้ ชิวๆหมูกระทะ ชิวๆหมูกระทะไปบรูตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆอู อุมบาเร อุ้ยข้างหน้ามีจูโน่ ขอเอาจูโน่ดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมมาครับไลเวอร์เกือบตุย เกือบตุยเลยอ้าวไอ้นี่ก็ฮิวไอ้นี่ก็ฮิวไม่หยุดเลยเอา หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วเฮ้ย หลายรอบแล้วนะเฮ้ย โอ้โอ้เตย เอ้าชนะ มีเสียงดังเดี๋ยวข้างห้องด่าเฮ้ยชนะได้ไงอ่ะ คือมันแบบมันเกินไปป่ะ โอ้โห ทีมดีคุณภาพเปรียบ <sighs> แต่ไลฟ์วีเวอร์ดึงผม แม่นมากเลยนะแบบว่าดึงถูกจังหวะมากแต่บางทีก็รีบดึงเกินนะครับแต่ว่ากำลังมันเลย อันลึกโอราน พิสูจน์พิเศษสุขใส อ้าวพระอาจารย์อ้าวเกนจิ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 อ้าววิดีโอเมเกอร์เจอกันอีกแล้วโอ้โหเล่น3เกมเจอหมดเลย3เกมไอชิพายแต่ไม่เป็นไร โอ้โหผิวโอ้ยตัวนี้มันผิวว่ะ ตัวนี้มันพิวนะอ้าวโดนจูโน่อยู่คนเดียวแล้วอยู่คนเดียวแล้วอยู่อย่าง alone อยู่อย่าง alone มันน่ากลัวผมเข้าใจ อยู่อย่าง alone มันน่ากลัวผมเข้าใจผม getting over it ผม getting over it อ้าวเอาเมอร์ซี่โดนอ้าวอ้าวโดนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคิริโกะที่คอยตามกันเนิ่นนานเสมอมาและตลอดไปอ้าวรามันตา รามันตาเฮ้ยไม่นะริปเปอร์มันเอา ริปเปอร์มันเอาเพื่อนผม รามันตาคุณจะเอาใช่ไหมคุณไม่มี sup ให้ heal คุณจะมาสู้ผมได้ยังไงคุณด้วย Widowmaker Widowmaker เอาใช่สิมีขึ้นไปนี่เอามีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกันเอ้าตายโดนอะไรวะนะ อะไรวะ อุ้ย อุ้ย อ้าวคุณคิดว่าผมตามไม่ได้หรอผมตามได้ทุกที่ผมเติมไปได้ทุกที่ ฮิวผมครับ ผมตามไปได้ทุกที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน โอ้ลิงกินกระโดนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆว้าโดนโดนแน่เอาลามาตามาดิผมกลับมาสู่จุดเริ่มต้นเอ้า ไม่นะ ปรึบปรึบจีหอยจีหอยเอ้าว้าวว้าวไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร หลังแหกแน่ หลังแหกแน่หลังแหกผมบอกแล้วคิริโก้คิริโก้ตายแน่คิริโก้ตายแน่ไปไหนแล้ว บอกแล้วว่าหลังแหกเอาจูโน่ จูโน่ จูโน่จูโน่ ฮึบ จูโน่หลังแหกโอ้โห อ้าวริปเปอร์แหกไหมแหกไหมโอ้ แหกหมด แหกหมดอ้าวรามันตัน รามันตันอ้าวแหกหมดโอ้โห เฮ้ย มันจะขึ้นปุ้มปุ้ยเปล่าวะ โอ้โหโคตรเก่งอ่ะ คนอะไรเล่นเกมยังเก่งเลยวะโอ้ยโอ้อุ้ย ผมกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วจาก The Hell ผมกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วจาก The Hell โอ้ ตายตายนี่ตายกันหมด ตายกันหมดแน่ โอ้ยโดน อ้าวอ้าวเอาเอาเอา Widowmaker เอาเอาแล้วกูอยู่คนเดียวแล้วเอาเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ย พ่อมันจะตายอยู่แล้ว นิดเดียวเอง จะได้เลยครับจูโน่มันฮิว เก็บเอาไว้ในกายเธอก็โดนแน่ โดนแน่นอนจูโน่แต่กูโดนก่อนแล้ว โอ้โหลามันตามันเอาสุดอะมันแค้นกันมาจากปางก่อนอะ เหมือนแบบเหมือนแค้นกันมาจากปางก่อนอะ เฮ้ยริปเปอร์ ริปเปอร์ อ้าวอ้าวโอ้โหมันเยอะจังวะ โอ้โหมันเยอะแยะเกิน มันเยอะแยะเกินวิดีโอเมเกอร์ตายโอเคสวยมาก แจมจะดำจำว่า หน้าบัดนาวไปไหนแล้วเอาตาย นี่ก็ดึกแล้ว โนเอารับตาได้ดิ ได้ดิคือคุณก็อยากจะปะทะกับผมมานานแล้วนี่คุณก็อยากจะปะทะกับผมมานานแล้วนี่ใช่ไหมฮะหรือยังไงคิริโก้ด้วยเนี่ยฮะ นี่ก็ติดแทงเป็นปิงเลยนะนี่ก็ติดซิกมาเป็นปลิงโอ้โห นี่จะมารับทันกันอีกเนาะ ไอ้พวกนี้มันมาสามัคคีชุมนุมมากมายพวกเรามาชุมนุมเอาได้ดิ ก็ฮิวไป ก็ฮิวไปเลย ก็ฮิวไปเลยผมไม่สนใจ ผมไม่สนใจใจดีอุ้ย เอ้ยเมื่อกี้ริปเปอร์มันหายเมื่อกี้ริปเปอร์มันได้ทีมเรา แล้วเราทำไงแล้วก็แบม เอ้าจูโน่โอ้โห จูโน่มันผิวมากเลยวะทุกคน อ้าวได้ดิโซเจอร์ โซเจอร์โอ้ยโอ้ย โอ้โหตัวดูดเป็นอะไรเลยตัวเด้งเป็นอะไรเลยกำเนิดเกิดจากนรกมาแล้ว ตือดือดือตือดือดือดือโอ้โหโอ้โหไอ้ลายมาตามันก็เอาอย่างเดียวเลย มันก็เอาเหลืองของมันนะ นั่นแหละโอ้โหเอามาดิ มาดิ มาดิ ผมก็จะวัดกับคุณได้ผมก็จะวัดกับคุณก็ได้ ก็ถ้าคุณไม่ติดใจ โอ้ย อุ้ยโอเคสวยมากริปเปอร์อุ้ยอุ้ยมันก็ you in my side มันก็ you in my side โชเฟอร์ at I am มันโชเฟอร์ at I am มันโชเฟอร์ at I am แล้วผมก็จูไงแล้วผมก็จู king of the world ผมจู king of the world Thailand can you smile จู king of the world Thailand can you smile ฮิวกูทีเออ เอาตายเอาเมอร์ซี่ตายนะ เมอร์ซี่ตายนะโอ้ เราก็แตกว่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งริวจินเหรอริวจินเหรออย่าพึ่ง อย่าพึ่งมาริวจินแถวนี้ อย่าพึ่งมาริวจินแถวนี้ อย่าพึ่งมาริวจินแถวนี้เอาไปไหนแล้วไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดอะ โอ้โห โอเคผมไปดีกว่า ไปดีกว่า ดันหุ่นไปครับทุกคน ดันหุ่นไปครับทุกคนเราจะชนะแล้ว เราจะชนะแล้วเท่านั้นน่ะ แค่อีกไม่กี่อึดใจอ่ะ เราก็จะชนะ โดน เปลี่ยนตัวมาแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วรามันโตกับรามันตา ไม่ไหวแล้วมูซุงมูซี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โหมันจะดุเดือดเลือดพล่านอะไรกันขนาดนั้นวะเฮ้ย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  เอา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 โดนเอา เอาโดนหมดอะ เอาโดนหมดอะเอา เอาโดนหมดอะโอ้โหเมื่อกี้โคตรนัวเลยแม่งเล่นโคตรมั่วเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> เล่นโคตรอย่างมั่วโอ้โหมันไม่ไหวไง โอ้โหมันไม่ไหวจริงมันต้องเล่นโอริสาไงไม่งั้นมันไม่ไหวอ่ะเออ